King Dragon 168 สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงช่วงเวลาจับกิจกรรมแล้วนะครับ กิจกรรมแรก NX Dragon นะครับ ทุก
กติกา
กติกาฝากเงิน
ฝากเงิน100 บาท
100 บาท มีสิทธิ์จับกิจกรรม 50 บาท 15 รางวัลนะครับ UXS ครับ 5RP ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทางเลย
BIX ครับ JTI ครับ 1DZ ครับ WZ0 ครับ 3GH ครับ QCK ครับ MF6 ครับ PXV ครับ MYI ครับ TBI ครับ 6Z9 ครับ
กสิกร NX 210 บาทค่ะ32
1ZW ครับ LKC ครับ SFT ครับ TC1 ครับ T8Y ครับ
หมดนี่เลยเหรอ ครบยัง
จำไม่ได้แล้วเนี่ย TZ7 ครับ
เรียงอย่างนี้ดิ เรียงห้าห้าห้า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ
สักครู่นะครับ เกินแล้วนะ
เออเกินแล้วเนี่ย โอเคครบแล้ววังเด
ตอนนี้แอดมินได้จับครบ แล้วนะครับ รางวัลต่อไปครับ
รางวัลต่อไป
Holy Grail ครับ กติกาฝากขั้นต่ำ 200 บาทต่อบิลนะครับ
หนึ่ง 200 บาทต่อปี
สามารถลุ้นจับรางวัล 50 บาท 15 รางวัลนะครับ
เรียงห้าห้าห้าเอา
โอเค นี่ครับ 3015 ครับ 4512ครับ5939ครับ9854ครับ7497ครับ0496ครับ
นี่เปลี่ยนให้ยูทูบเบอร์ได้แม่งโคตรโชคเลย
8543 ครับ
ไม่ได้เงี้ย
1849ครับ5893ครับ
โอ้โห
4461ครับ3652ครับ0841ครับ1986ครับ3463ครับ7497ครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ Dragon Fortune นะครับกติกา
คืออะไร
ฝากขั้นต่ำ200 บาทต่อบิลมีสิทธิ์ลุ้นจับ
เอาเพลงที่ลำโพง
50 บาท 15 รางวัลนะครับ
เอาเพลงที่ลำโพงไหม สนอง ใช่เหรอ เพลงลำโพงเหรอ โอ้
3339ครับ
ในร้านของพี่ชาย เพลงไม่เหมือนไม่โก
16007ครับ
เออ ได้ได้แต่ห้ามซ้ำก็พอ ห้ามตลก
19626ครับ3534ครับ4506ครับ12040ครับ7045 18594ครับ7869ครับ6305ครับ11651ครับ 8888ครับ
ไม่ต้องใส่ลิงก์นะพี่ใส่แค่แอดใช่ป่ะ
ใช่
11071ครับ
แล้วแอดมันอะไรวะของอันเนี้ย
ทีมเออ
ใช่แอด195ว่ะ
19374ครับ
ของเรามันทีม777
ไม่ใช่อันนี้ดิ กิจกรรมอะ
อ๋อ
19493ครับ แอดมินได้จับครบทุกกิจกรรมแล้วนะครับขอบคุณทุก
ก็จำไม่ได้ จำไม่ได้
user ที่เติมเงินเข้ามาร่วมจับกิจกรรมกับเรานะครับ
195 ใช่ไหมออฟ
ใช่วะจำไม่ได้
ฝากมากมีสิทธิ์มาก สะดวกมั่นคงปลอดภัย 100% ขอบคุณครับ
195เนี่ย